สวัสดีครับ
Hello, I am Akira.
สวัสดีครับ ผมชื่อเนทครับ
I'm Jello.
Hello, my name is Mickey.
I'm JL. พวกเรา BGYO.
เรียกได้ว่าขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรี Summer Sonic Bangkok 2025 เมื่อวันที่ 23 และ 24 สิงหาคม เสร็จปุ๊บ 5 หนุ่มจากวง BGYO บอยแบนด์สัญชาติฟิลิปปินส์ ที่ประกอบไปด้วยเจโล อังเจโล ริเวล่า อากิระ โมริชิตะ มิกกี้ ไมเคิล กลาเวอร์ JL โตริเซล่า และก็เนท ปอกายาค่ะ ก็เดินสายพบปะสื่อมวลชนในประเทศไทยต่อทันที ทั้ง 5 หนุ่มเขาก็คาดหวังมาก ๆ นะคะว่าการได้โชว์ performance ในเทศกาลดนตรีครั้งนี้ จะทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากได้เดบิวต์ในปี 2020 รวมถึงเคยสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปินฟิลิปปินส์กลุ่มแรก ที่ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ต Next Big Sound ของ Billboard ค่ะ และแรงต่อเนื่องเมื่อปี 2022 จากการไปคว้ารางวัล P-Pop Group of the Year จากเวที TikTok Philippines Awards รวมถึงได้รับเลือกเป็น Spotlight Artist ของ MTV Asia ด้วยค่ะ
So we've met new fans, I think, and we saw their reactions, and it was heartwarming because they enjoyed our music and they vibe when we're performing. And
หนึ่งในสมาชิกของวงค่ะ อากิระ โมริชิตะเผยว่าการได้มาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรี Summer Sonic ที่กรุงเทพครั้งนี้ทำให้เขาได้กลุ่มแฟนคลับเพิ่มนะคะ โดยเฉพาะแฟนคลับจากญี่ปุ่น เพราะอากิระเป็นสมาชิกของวงที่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ นอกจากนั้นนะคะ ตอนขึ้นไปร้องบนเวทีเขาก็เห็นหลายคนที่มาดูโชว์ของพวกเขาได้รับความสุขกลับไปค่ะ นอกจากนี้ทั้ง 5 หนุ่มยังนำซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า Headlines ขึ้นโชว์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ เจโล อังเจโล ริเบราค่ะ หัวหน้าวงเนี่ยบอกว่ายังได้เอาซิงเกิลเดบิวต์ที่ชื่อว่า The Light เวอร์ชันภาษาไทยมาร้องเป็นครั้งแรกด้วย โดยเนท ปอกายาค่ะ เผยว่าจริงๆ แล้วเพลง The Light เป็นซิงเกิลเดบิวต์ที่ทำไว้หลายเวอร์ชันหลายภาษา แม้พวกเขาจะมีความเชื่อว่าเสียงดนตรีคือความสากล แม้ไม่เข้าใจความหมายในบางภาษาคนฟังก็จะรู้สึกเคลิ้มได้ แต่ถ้าหากคนฟังเข้าใจความหมายมากขึ้น ก็จะยิ่งเข้าใจสิ่งที่คนร้องต้องการสื่อสารค่ะ
For Summer Sonic, we prepared our debut single, The Light, but the Thai version of The Light for this performance. We prepared our debut single, The Light.
เนทป กายาเผยว่าพวกเขาอยากให้เพลงจากฟิลิปปินส์โดยเฉพาะเพลงในเวอร์ชันภาษาตากาล็อกเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะคะ และหวังใช้เสียงเพลงนี้ให้คนที่ได้ฟังและชื่นชอบ เกิดความรู้สึกอยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่ฟิลิปปินส์สักครั้งค่ะ ในปัจจุบันวงการฟิลิปปินส์ป๊อปในประเทศฟิลิปปินส์เริ่มเป็นที่ยอมรับของคนในประเทศมากขึ้นนะคะ แม้จะมีการแข่งขันสูง เพราะคนในประเทศยังชอบฟังเพลงต่างประเทศ โดยเฉพาะบอยแบนด์จากเกาหลีใต้ แต่ก็มีคนฟิลิปปินส์ค่ะที่ support คนฟิลิปปินส์ด้วยกันเอง เป็นอีกส่วนสำคัญที่ทำให้วงการบอยแบนด์ในบ้านยังพัฒนากันต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ